ยินดีต้อนรับเข้าสู่ THE PAYAKORN ค่ะ สนับสนุนโดยคาร่าสกิน เซรั่มวิตสี่ร้อยเท่า เคลียร์ฝ้ากระวัดได้ใน สิบสี่ วัน คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ เป็นช่วงดวงในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN และเพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่รับฟังปรับใช้ให้เหมาะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ รู้ไว้ก่อนป้องกันได้ทันนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเอง ก็สามารถดูวันเกิดของท่าน เทียบกับวันที่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยค่ะว่า ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งที่โดดเด่นมากสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ก็คือดาวพุธค่ะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพฤษภ การโคจรในรอบเดือนนี้ส่งผลดีให้ลาภให้ผลกับความสำเร็จในเรื่องของการเงินและรายได้ ในเดือนนี้ดวงดาวจะส่งผลดีหลายเรื่องหลายอย่าง โปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ สิ่งใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ จะนำมาซึ่งทรัพย์สินโชคลาภเงินทอง แถมคุณก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อน จากการลุ้นโชคเสี่ยงเบอร์มีเปอร์เซ็นต์ถูกด้วยในรอบเดือนนี้ค่ะ แต่ก็มีเรื่องที่ต้องระวังเหมือนกัน ยังไงเราไปฟังกันต่อค่ะ เอาละค่ะ ชาวพฤษภคะสำหรับดวงชะตาวาสนาของคุณในเดือนนี้ ยังอยู่ในจุดที่ดีอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการหารายได้ ก็จะดีกันไปยาวๆเลยค่ะ ซึ่งดีมานับตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวการเงินจะโคจรอยู่ในราศีเมถุน ซึ่งส่งผลในเรื่องของความมั่นคง มั่นคง มีมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนดาวศุกร์กับดาวอังคารโคจรร่วมกันโยกย้ายออกจากเรือนสหัสชะตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เมื่อดาวศุกร์ดาวประจำตัวของเราไปโคจรอยู่ในภพพันธุแบบนี้นะคะ ก็ย่อมส่งผลให้คุณมีเกณฑ์ได้ขยับขยายปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้สวยงามน่าอยู่มากขึ้น ส่วนดาวเจ้าเรือนพันธุหรือดาวอาทิตย์นั้น โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ก็จะส่งผลดีด้านการเงิน จะมีเกณฑ์ได้ขายได้ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ บ้านรถ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ค่ะ แต่ก็ยังมีดาวเสาร์ที่เล็งมาที่เรือนพันธุ ที่มีดาวพุธและดาวศุกร์ในเรือนพันธุอยู่ ส่งผลให้ชาวพฤษภจะต้องระวังในเรื่องของสภาพจิตใจ คิดมากคิดเยอะ มีความวิตกกังวลเครียดจะเกิดขึ้นได้ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันดูเรื่องดวงดาวที่มีการโยกย้ายในเดือนกรกฎาคมกันดีกว่า มาเริ่มกันที่ดาวพุธที่จะโยกย้ายในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ โคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะ จะส่งผลดีในเรื่องของความลื่นไหลในเรื่องของการเงิน ให้มีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้าสู่ตัวคุณมากขึ้นในช่วงนี้ อาจจะมีการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็จะได้รับความสำเร็จอย่างรวดเร็ว หรืออะไรที่ทำอยู่แล้วก็ถึงเวลาที่ผลิดอกออกผลให้ได้รับรายได้เก็บเกี่ยวผลงานที่ทำที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ดาวพระเกตุ ดาวตัวแทนเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดา จะโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชาเช่นกัน ส่งผลให้เพื่อนๆอาจจะชวนไปทำบุญ หรือมีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับงานมงคล เช่นไปร่วมงานแต่งงานบวช จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะคะ และเมื่อดาวพระเกตุโคจรร่วมกับดาวพุธตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม จะส่งผลให้คุณมีลางสังหรณ์ด้านการเงินจะมีความแม่นยำมากในช่วงเวลานี้ คิดตัดสินใจเรื่องเงินจะมีแนวโน้มเลือกหรือตัดสินใจได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อที่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนพันธุจะโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะ แล้วก็มีมาตราฐานการของดวงดาวนะคะ เป็นมหาจักรด้วยเป็นจังหวะเวลาที่ได้พบปะสังสรรค์เพิ่มขึ้น มีการเดินทางมากขึ้นในเรื่องของงาน แถมจะก่อเกิดรายได้อย่างดีทีเดียวค่ะ สุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวพุธโคจรอีกครั้งเข้าสู่เรือนพันธุ และมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชค ก็จะถือว่าดวงดาวส่งผลดีต่อชาวพฤษภอย่างมากเลยค่ะ ทำให้หลายคนได้เงินอย่างไม่คาดฝัน จะมีลาภลอย เป็นจังหวะที่คุณจะหาเงินได้ง่ายและเยอะ มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อน ไปจนถึงมีเกณฑ์ได้ซื้อของใหญ่ เช่นบ้าน รถ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวพฤษภจะมีเสน่ห์อย่างมาก ส่งผลดีต่อเรื่องเจรจาค้าขายจะได้รับผลดีในช่วงเวลานี้ค่ะ มาดูการโคจรของดวงดาวบ้างนะคะ ว่าส่งผลในด้านต่างๆของชีวิตคุณอย่างไร เรามาเริ่มกันที่ด้านการงานค่ะ ดาวเสาร์กำลังถอยหลังอยู่นะคะ อยู่ในเรือนการงานของคุณ เลยจะถือว่าในเดือนกรกฎานี้การงานของคุณจะมีความเหนื่อย การงานหนักอย่างแน่นอนและเป็นช่วงที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้น ซ้ำยังต้องระวังการทะเลาะการเข้าใจผิดในเรื่องของงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ลูกน้อง บริวาร อาจจะมีการเข้าใจผิดทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ค่ะ แต่ถ้าในช่วงเวลานี้ชาวพฤษภมีการทำงานเสริม งานลับๆ งานไม่มีหน้าร้าน งานออนไลน์ งานต่างประเทศ คุณจะได้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จะได้รับผลดีจากมุมเกณฑ์ของดวงดาว ยิ่งช่วงปลายเดือนค่ะ หลังวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปแล้ว ที่ดาวพุธโคจรมาเป็นราชาโชค การเจรจาการต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ คุณจะได้เปรียบ และได้รับผลดีอย่างมากจากเกณฑ์ของดวงดาวค่ะ ด้านการเงินและโชคลาภกันบ้างนะคะถึงการงานจะมีความเหนื่อย ความเครียด ความยากในช่วงเวลานี้ก็ตาม แต่ในด้านการเงินของชาวพฤษภถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดีค่ะ เป็นเดือนที่ดาวการเงินเคลื่อนที่ไวโคจรผ่านถึงสามราศีจะส่งผลให้การเงินของคุณไหลลื่น หมุนเข้ามามากขึ้นและมีเกณฑ์ได้เงินหลายช่องทาง มีโอกาสและได้รับเงินก้อนใหญ่ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์สินเช่นบ้านรถค้าขายต่างๆก็กำไรดีค่ะ มีเกณฑ์ทำกำไรแบบไวๆอีกด้วย เนื่องจากดาวการเงินโคจรเป็นราชาโชค และเป็นมหาจักรพร้อมกันนะคะ ในช่วงปลายเดือนก็ยังมีเกณฑ์ลุ้นโชคเสี่ยงเบอร์ อันนี้จะมีเปอร์เซ็นต์ถูกได้ในเดือนนี้ค่ะ มาด้านความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ ดาวเสาร์เล็งมาที่ดาวอังคาร ดาวคู่ครองของชาวพฤษภในเรือนพันธุ สำหรับคนที่มีคู่อยู่มีแฟนแล้ว อันนี้จะมีเกณฑ์ว่าอาจจะเกิดการทะเลาะกันได้ ผิดใจกันได้ ยังไงอยากจะให้ใช้ความใจเย็นๆในการคุยกันค่ะสำหรับคนโสด ถ้ามีดูใจกันอยู่ก็ยังไม่ใช่เวลาเปิดตัว อาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัว พ่อหรือพ่อแม่ก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่มีแฟน ไม่มีคนศึกษาดูใจก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดูใจศึกษากันไปก่อนจะดีกว่าค่ะ เรื่องสุขภาพบ้างนะคะ เรื่องที่ต้องระวัง ดาวเสาร์เล็งกับดาวอังคารในช่วงเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องการบาดเจ็บต่างๆจะเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ และในเดือนนี้อาจจะต้องระวังเรื่องสภาพจิตใจความเครียดเหนื่อยน้อยท้อเซ็งจากการทำงานหนัก งานที่ยาก งานที่มีปัญหาเข้ามากระทบจิตใจคุณ ต้องระวังเรื่องข้าวของเสียหายนะคะ เป็นข้าวของในบ้าน อาจจะทำให้คุณเสียเงินไปกับเรื่องบำรุงรักษา บำรุงซ่อมแซมต่างๆก็เกิดขึ้นได้ค่ะ โดยสรุปแล้วในช่วงเดือนนี้ของชาวพฤษภคุณจะได้เจอกับงานที่ยาก งานที่หนัก แต่ก็จะมีเงินที่คล่องตัวขึ้น การเงินเข้ามาช่วยทำให้หลายๆอย่างก็ดูทุเลาเบาบางลง และทำให้คุณรู้สึกหายเหนื่อย ในช่วงเดือนนี้การเงินจะดี การเงินจะเข้าหลายทาง และเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ได้รับความเฮงความปังแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ